เชื่อมโยงการสร้างงานเพิ่มเงินให้กับพี่น้องคนไทยนะครับซึ่งนายกเศรษฐาบอกว่าก็จะมีการเร่งรัดในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ อืม ครับ อืม
รถรางเรือ
โอ้ครบ
นะครับโดยเฉพาะท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งอาจจะมีความล่าช้าในเรื่องของการพัฒนาในเฟส 3 แต่ว่าทางต่างชาติเขารออยู่
ฮะ
เขาอยากให้เราเสร็จเร็วๆ เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันพร้อมแล้ว
ครับ อืม
ถ้าเราเสร็จเร็วเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการสร้างงานเพิ่มเงินมากขึ้น
ใช่
ท่านนายกก็เร่งรัดให้ดำเนินการให้เสร็จโดยเร็ว
ครับ
เพราะในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังซึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นท่าเรือ ใหญ่อันดับ 19 ของโลกนะครับแต่ว่าปริมาณสินค้าเนี่ยยังพร้อมที่จะขยายอีก
อืม ครับ
คือถ้าเรือขยายเร็วเนี่ย
อืม
สินค้าจะเข้ามาอีก
ก็ได้เร็วขึ้น
ซึ่ง ตามแผนที่เราวางไว้หากเฟส 3 เราเสร็จเนี่ยจะทำให้เราขยับขึ้นจากอันดับ 19 ของโลก มาเป็นอันดับที่ 15 ของโลก
โอ้โห
แน่นอน เงินมันจะสะพัดมากขึ้น
ครับ
รวมถึงเส้นทางการเชื่อมโยงต่างๆนะครับ
อืม
นอกจากนี้ในเรื่องของน้ำก็มีความสำคัญนะครับท่านนายกก็มาดูระบบการบริหารจัดการน้ำที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยอง
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในอ่างเก็บน้ำที่มีการเชื่อมโยงกันในพื้นที่
อืม
EEC
ฮะ
คือเชื่อมตั้งแต่จันทบุรี
ครับ
ระยองชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรา
ชลบุรี ครับ
ถูกไหมฮะแต่แน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดในการบริหารจัดการน้ำคือน้ำกินน้ำใช้ของประชาชน
นะอุปโภคบริโภค
นะครับ จากนั้นก็ค่อยไปน้ำเพื่อการเกษตร
ครับ ครับ
น้ำในการรักษาระบบนิเวศ
อ่า
และน้ำเพื่อการอุตสาหกรรม
ครับ
ซึ่งทุกอย่างต้อง ไปด้วยกันอย่างลงตัว
ถูกต้อง
นะครับท่านนายกก็มาดูแล้วก็มาจริงๆมันมีปัญหาภาคเอกชนเหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำท่านนายกก็มาเป็นกาวใจก็จับมือกันเลยนะครับว่าปัญหาที่ผ่านมาทำความเข้าใจกัน
ครับ อืม <chuckles> ครับ
และร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อบริหารจัดการน้ำให้มีความเพียงพอซึ่งมันก็เชื่อมโยงถึงความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติ
อืม
คือเขาอยากจะมาลงทุนก็ต้องดูว่าเฮ้ย พื้นที่ในการลงทุน
ใช่
น้ำพอไหม
มันพร้อมไหม
ถนนโอเคไหม
อือฮึ
การขนส่งดีไหมตรงนี้แหละเรากำลังพัฒนาคือที่ผ่านมาเนี่ยทำดีอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ครับ
ก็มาต่อยอดให้มีความพร้อมมากขึ้น
อืม
รวมถึงท่านไปดูที่นิคมอุตสาหกรรม WHA
ครับ
โรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้า
อืม
นะครับสุดยอดมากระดับไฮเทค
ครับ
และถือว่าเป็นอันดับเรียกว่าอันดับต้นๆของภูมิภาคเลยนะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรม
อืม ครับ
ใหม่ที่จะมาช่วยสร้างงานเพิ่มเงินให้กับคนไทย และก็แสดงความพร้อมของประเทศไทยเรานะครับซึ่งเดี๋ยวท่านนายกจะไปประชุมเอเปกที่อเมริกา
ใช่ อือฮึ
ก็จะไปพบนักลงทุนโอ้โหหลายสิบคนเลยทั้งภาคเอกชนภาครัฐเนี่ยก็จะช่วยต่อยอดและเพิ่มโอกาสให้เงินเนี่ยสะพัดในประเทศไทยเรามากยิ่งขึ้น
อีกเยอะอีกเยอะ <chuckles> ครับผม
นะครับโอ้โหนี่เรียกว่าคือเน้นๆเลยในเรื่องของการ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
สร้างงานเพิ่มเงินในพื้นที่ EEC นะครับซึ่งคือ EEC อ่ะเป็นแค่ศูนย์กลางของอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงในเรื่องของ
ครับ อือฮึ
รถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินด้วยก็มีการเร่งรัดนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการให้ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานกลุ่มย่อยในการเร่งรัด
อือฮึ ครับ ใช่ อือฮึ อืม
เพื่อทำให้เร็วมากยิ่งขึ้น EEC หลักๆคือ
ครับ
ชลบุรีระยอง
ระยอง
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
นะครับแต่ว่ามันเกิดการสร้างงานเพิ่มเงินที่กระจายไปทั่วประเทศ